มาครับวันนี้เรามา ทบทวนนะครับหรือเรามาเก็งกันนะครับว่าแนวข้อสอบวิศวกรโยธานะครับของกรมทางหลวงปีหกหกเนี่ย จะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้มาในหมวดของวิศวกรรมจราจรก่อนนะครับหรือเราเรียกว่า Traffic Engineering นะครับ อันที่หนึ่งก็คือผู้ขับขี่ยวดยานนะครับก็คือคนขับรถเนี่ยหรือ driver เนี่ย ระยะเวลาในการตัดสินใจนะครับตามมาตรฐานของ แอช โอ นะครับซึ่งตัว แอช โอ เนี่ยกรมทางหลวงก็จะยึดเป็นหลักนะครับ การตัดสินใจนะครับ อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง วินาทีนะครับข้อที่สองนะก็คืออัตราความเร็วของคนเดินถนนนะครับ อาจจะใช้ในการออกแบบฟุตบาทหรือทางเดินนะครับอยู่ที่ สี่ ฟุตต่อนาที ข้อสามนะครับจงหาระยะหยุดนะครับ สำหรับรถคันหนึ่งนะครับที่วิ่งด้วยอัตราความเร็วนะครับตรงนี้เป็น V นะครับเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง บนถนนที่มีสัมประสิทธิ์นะครับความเสียดทานนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า อ่าทีนี้ สลับสูตรนะครับสลับในเคสนี้จะมีสามกรณีด้วยกันนะครับก็คือระยะหยุดของรถวิ่งบนถนนบนผิวราบ กับ บนถนนที่มีความชันนะครับ ความชันขึ้นนะครับรถ เคลื่อนที่ขึ้น กับข้อสุดท้ายนะครับเป็นรถ เป็นรถวิ่งลงมานะครับเป็นรถวิ่งลงมา สลับระยะหยุดนะครับก็คือระยะ S ตรงนี้นะครับระยะหยุดก็คือระยะ S ตรงนี้ ทีนี้เราไปดูกันนะครับว่าระยะราบก่อนนะครับทีนี้สูตรนะครับ S คือระยะหยุดนะครับ U U ก็คือความเร็วต้นนะครับ U square นะครับหารด้วยสองร้อยห้าสิบสี่นะครับ F ก็คือสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน G คือความชันนะครับสำหรับในพื้นราบเนี่ยความชัน G จะเท่ากับศูนย์นะครับ G เท่ากับศูนย์ จากโจทย์นะครับจากโจทย์เนี่ย U U หรือระยะต้นเนี่ยเจ็ดสิบห้า สัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน F ที่ ศูนย์จุดสามห้า นะครับเราก็มาแทนในสูตร U นะครับหารด้วยสองร้อยห้าสิบสี่ อ่ามันจะสำคัญที่ตัว G ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดสามห้า บวก G ก็คือระยะราบ G เท่ากับศูนย์ อ่าทีนี้ถ้ารถคันนี้นะครับ ขับขึ้นเขาที่มีความชัน ห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ ห้า ศูนย์ที่หนึ่งร้อยนะครับเราก็แทนในนี้ อ่าเจ็ดสิบห้าก็คือ U นะครับหารด้วยสองร้อยห้าสิบสี่ก็ F จะได้ ห้าสิบห้าจุดสามหก นะครับทีนี้ลงเขาบ้างนะครับลงเขาที่มีความชัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ U เท่ากับ เจ็ดสิบห้า square นะครับ หารด้วย สองห้าสี่จุดสามห้า บวกนะครับ บวก แต่ว่าความชันเป็นลบนะครับ ลบ ศูนย์จุดสามห้า ก็แทนลงไป ก็จะเป็น ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ลบด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณด้วย สองห้าสี่ อ่า เจ็ดสิบห้า หารด้วย สองห้าสี่ คูณด้วย ศูนย์จุดสามห้า ลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ อ่า ลองคำนวณดูว่าระยะหยุดจะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือเป็น เป็นรูปนะครับที่เราหาระยะหยุดลงมา สำหรับความชันนะครับ ความชันเนี่ย ความชันนะครับก็คือ อ่า สมมติว่าตรงนี้ ความชัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ หนึ่งร้อย นะครับ ตรงนี้ หนึ่งร้อย ตรงนี้ก็คือ ห้า นะครับ ตรงนี้ก็คือ ห้า เพราะฉะนั้นความชันนะครับ ความชันก็คือ y ต่อ x นะครับ y ต่อ x ข้อสี่นะครับ จงคำนวณรัศมีทางโค้งนะครับ ถ้าต้องการออกแบบรถให้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วนะครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนทางโค้งที่มีอัตราการยกระดับนะครับ Super Elevation อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรนะครับก็คือ R R เท่ากับ V square หารด้วยนะครับ หารด้วย หนึ่งสองเจ็ด E E ก็คืออัตราการยกโค้ง ยกโค้ง F ก็คือสัมประสิทธิ์ความเสียดทานนะครับ ด้านข้างระหว่างล้อรถกับถนนนะครับ ดังนั้น R ก็เท่ากับ เจ็ดสิบห้า จากโจทย์นะครับ เจ็ดสิบห้า จากโจทย์ เจ็ดสิบห้า หารด้วย หนึ่งสองเจ็ด นะครับ E ก็คืออัตราการยกโค้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ เจ็ดส่วนร้อย บวกด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ สัมประสิทธิ์ความเสียดทาน อ่ะ อยู่ที่ สองสามสาม อ่า ทีนี้นะครับ รถจะเปิดพลิกคว่ำเมื่อไหร่นะครับ เมื่อโมเมนต์นะครับ การพลิกคว่ำนะครับ เมื่อโมเมนต์การพลิกคว่ำเนี่ย มากกว่าโมเมนต์การทรงตัวนะครับ เพราะฉะนั้นมุม มุมที่เกิดการยกโคยก ยกโค้งนะครับ ก็จะมีความสำคัญนะครับ ที่จะช่วยให้การเข้าโค้งเนี่ย เขาเรียกว่าปลอดภัยนะครับ ข้อหกนะครับ ตามหลักวิศวกรรมจราจรนะครับ ถนนออกเป็นกี่ประเภท แบ่งออกเป็นสี่ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่หนึ่งเราเรียกว่าทางด่วนนะครับ หรือเรียกว่า expressway หรือ motorway นะครับ ข้อดีของมันก็คือรองรับปริมาณจราจรมากๆ ไม่มีทางแยกตัดขวางนะครับ อนุญาตให้เฉพาะรถที่มีเครื่องยนต์นะครับ ไม่อนุญาตให้พวกคนสัตว์เข้าไปนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับ ข้อเสียเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของการเวนคืนที่ดินนะครับ เพราะว่าถนนเนี่ยมันจะต้องตัดตรงนะครับ มันก็ต้องมีการเวนคืนที่ดินมาก แบบนี้นะครับ แล้วก็ราคาราคาแพงนะครับ ทำไมราคาแพง เพราะว่านอกจากมอเตอร์เวย์แล้วเนี่ย มันจะต้องทำสิ่งที่มันป้องกันเนื่องจากถนนธรรมดาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรั้วหรืออะไรก็ตามแบบนี้นะครับ อันที่สองคือถนนสายสายประธานนะครับ อย่างเช่นสุขุมวิทนะครับ เพชรเกษม พหลโยธินนะครับ อันที่สามก็คือถนนสายรองนะครับ Collector Road นะครับ ก็คือถนนที่เชื่อมระหว่างถนนประธานและก็ถนนเพื่อสร้างเครือข่ายของถนนนะครับ อย่างเช่นถนนวิภาวดีรังสิต ข้อสี่นะครับ ถนนท้องถิ่นนะครับ เราเรียกว่า local road นะครับ ใช้เชื่อมระหว่างถนนสายรองนะครับ ทางแยกคืออะไรนะครับ ทางแยก ทางแยกก็คือถนนสองสายตัดกันนะครับ เมื่อใดต้องออกแบบเป็นวงเวียนนะครับ กรณีที่ออกแบบวงเวียนหมายถึงว่าทางแยกก็จะมีตั้งแต่ ห้า ทางแยกหรือมากกว่านะครับ ปริมาณการจราจรนะครับ ไม่เกิน สามพัน คันต่อชั่วโมง ข้อเสียนะครับก็คือเมื่อเราทำวงเวียนแล้วเนี่ยก็เกิดการล่าช้าแล้วก็ค่อนข้างจะราคาแพงนะครับ ข้อเก้านะครับ ทางแยกแบ่งเป็นกี่ประเภทนะครับ ทางแยกเนี่ยแบ่งเป็นสี่ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือแยกออกนะครับ ขับรถมาแล้วก็มีการแยกออกนะครับ หลายทางอย่างเช่นตรงนี้นะ น่าจะเป็นพวกติดไฟแดงแบบนี้นะครับ สี่แยกแบบนี้มาปั๊บปั๊บปั๊บ รวมเข้ามาแล้วก็ตัดผ่าน แล้วก็ตัดสลับ ตัดสลับ ตรงนี้นะครับ เหมือนที่ถนนที่ลาวนะครับ ที่เขาเปลี่ยนเลนแบบนี้นะครับ เปลี่ยนเลน จากเลนขวา เลนซ้ายไปเลนขวา เอ เอ ดี ที คืออะไรนะครับข้อสิบ เอ เอ ดี ที ก็คือ average average นะครับ average annual daily traffic นะครับก็คือปริมาณการจราจรปริมาณการจราจรเฉลี่ยต่อวันตลอดทั้งปีนะครับหน่วยจะเป็นคันต่อวัน เอ ดี ที นะครับ เอ ดี ที คืออะไรนะครับรู้สึกว่าไอ้สอง สองข้อนี้นะครับเคยออดเมื่อของรอบปริญญาโทนะครับ เอ ดี ที คืออะไรนะครับ เอ ดี ที ก็คือ average daily traffic นะครับก็คือปริมาณการจราจรเฉลี่ยต่อวันนะครับเก็บข้อมูลหนึ่งวัน โดยการเก็บข้อมูลนะครับก็คือหนึ่งวันแต่น้อยกว่าหนึ่งปี นะครับอันนี้ข้อสิบเนี่ยความแตกต่างก็คืออันนี้ เก็บตลอดทั้งปีนะครับ เอ ดี ที เนี่ยคือตั้งแต่หนึ่งวันน้อยกว่าหนึ่งปีนะครับหน่วยก็คือคันต่อวัน ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน ไลน์ โอ เอ